วร้านนี้แหละ สักอย่าง ก็สั่งมาเป็นอย่างอย่างไปผมก็ทำตามคำสั่ง
นี่คือคำขอขมาพระรัตนตรัย คนบางคนนั้น ปฏิบัติธรรมไม่ขึ้นเพราะทำผิดต่อพระรัตนตรัยแล้วก็ไม่ขอขมาจะปฏิบัติธรรมไม่ได้ ต้อง ต้องขอขมาก่อน แล้วจึงจะปฏิบัติธรรม ได้ ไม่งั้นจะติดจะขัด นี่ ต้องขอขมาพระรัตนตรัยก่อนจะปฏิบัติธรรมต้องขอขมาก่อน ไม่งั้นจะติด นี่ด้านหลัง ด้านหลังคือหลวงปู่ทวดใหญ่มาก ด้านหลังหลวงปู่ทวดก็เป็นยอดโบสถ์ หลวงปู่ทวดที่วัดประยงค์กิตติวนาราม <coughs> อยู่หนองจอก ต้อง
สูงโดยรวมเก้าเมตร
ต้องมาชมด้วยตาท่านเอง
เออ
นะรับรองไม่ผิดหวัง